ผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ อิสยาห์บทที่3ข้อ10บอกว่าจงบอกคนชอบธรรมพี่น้องเป็นคนชอบธรรมใช่ไหมครับเพราะพี่น้องเชื่อในพระเยซูและกลับใจจากความบาปว่าเขาจะเป็นสุขทุกอย่างจะไปดีมาดีเพราะพวกเขาได้รับผลการกระทำของเขาพี่น้องในชีวิตของเรามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกกลัวหรือตื่นตระหนกตกใจเมื่อคนคิดถึงคำว่า โคโรนาไวรัสหรือโรคระบาดหรือคิดถึง โรคมะเร็งอะไรต่างๆเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะมาทำให้ชีวิตเราพังทลาย พี่น้องครับสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถหยุดจุดหมายปลายทางของชีวิตของเราได้นะครับสิ่งที่มาท้าทายชีวิตของเรานั้นพระเจ้าบอกว่าอย่าไปกลัวมันเลยเพราะเจ้าจะเป็นสุขและทุกอย่างจะไปดีมาดีถ้าพี่น้องกำลังพบปัญหาเรื่องการเงินพบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือครอบครัวนั้นผมอยากจะหนุนใจ ให้พี่น้องทราบว่าพระเจ้าเป็นแหล่งของพี่น้องเป็นผู้จัดสรรหาพระองค์ดูแลนกในอากาศเลี้ยงดูนกได้พระองค์รู้ว่าจะดูแลพี่น้องอย่างไรเพราะพี่น้องเป็นผู้ชอบธรรมและเป็นลูกของพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจะนำโอกาสที่ดีใหม่ๆเข้ามา มันจะมาหาพี่น้องโอกาสดีคนที่จะมาช่วยเราพระเจ้าจะช่วยเราให้คำพูดนี้ที่อยู่ในพระคัมภีร์บอกว่าเจ้าจะเป็นสุขทุกอย่างจะไปดีมาดีนั้น อยู่ลึกในหัวใจของพี่น้องด้วยความเชื่อ พระเจ้าจะทำทุกอย่างเบื้องหลังฉาก ช่วยพี่น้อง ให้มีชัยชนะต่อสิ่งที่พี่น้องกำลังประสบอยู่พระองค์ยังควบคุมโลกและจักรวาลอยู่ มันเป็นแค่เวลาเท่านั้นเองว่าเมื่อไหร่ ชัยชนะจะมาถึงเราเพราะเรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะและในที่สุดเราจะผ่านสถานการณ์ต่างๆออกไปได้ดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องให้ดำเนินชีวิตในความเชื่อดำเนินชีวิตอยู่ในสถานที่แห่งสันติสุขสถานที่แห่งการวางใจในพระเจ้าถ้าท่านทำอย่างนั้นได้นะครับผมเชื่อและประกาศด้วยความเชื่อว่า แรงต่างๆ พลังต่างๆที่พยายามจะมาหยุดพี่น้องมันจะถูกทำลายไปและสิ่งต่างๆในชีวิตของพี่น้องจะเปลี่ยนแปลงโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าโดยพระคุณและความโปรดปรานของพระเจ้าและพี่น้องจะมีความสุขมีความเจริญและไปดีมาดีขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบคุณที่ใช้เวลาด้วยครับ